เกิดมาเนี่ยเขาให้ทำบัตรประชาชนเพื่อยืนยันความเป็นประชาชนเข้าโรงเรียนเขาให้ทำบัตรนักเรียนเพื่อยืนยันความเป็นนักเรียน เข้ามหาวิทยาลัยเขาให้ทำบัตรนักศึกษาเพื่อยืนยันความเป็นนักศึกษาเป็นประชาชนเขาให้ทำบัตรคนจนยืนยันความเป็นคนจนมาแปดปีแล้วครับ บางคนทีแรกลืมตัว เห็นรัฐบาลออกบัตรให้ดีใจจะเก็บไว้ยืด ไปไหนเออาจจะชักบัตรมาตรวจเอาให้เพื่อนดูนี่บัตรคนจน จะเอาไปอวดใครครับ มานี่มากับเพื่อไทยถ้าเลือกเพื่อไทยไม่ต้องใช้บัตรคนจนบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกโรงพยาบาลทั่วไทย ค่าแรงขั้นต่ำแน่นอน ภายในปีเจ็ดสิบจะได้วันละหกร้อย หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยประกาศได้ไม่กี่วัน ว่าค่าแรงจะได้วันละหกร้อยหน่อยแน่พรรคประวิตรประกาศ ว่าจะให้เจ็ดร้อย นี่ยังเหลือคอยประยุทธ์อีกตัวเดี๋ยวผมว่ามันมาแปดร้อยครับ ไม่ใช่แข่งกันต่อราคาเงาะครับ พี่น้อง อย่าไปฟัง ไอ้พวกนั้นพูดแล้วก็ไม่ต้องรับผิดชอบทำไม่ได้ก็ไม่ได้เห็นมีการชี้แจงอะไร ของเรานี่แน่ๆเป็นรัฐบาลสี่ปีภายในปีเจ็ดสิบค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยส่วนไอ้พวกนั้นเรียกว่าไอ้พวกห้าร้อยครับไม่ถึงหกร้อยอ่ะ ไอ้ประเภทที่เข้ามาปล้นอำนาจประชาชน ออกกติกาช่อฉน แล้วยังอยากจะอยู่ต่อยาวๆเมื่อเช้าผมดูข่าวใจหายว่าปรากฏออกมาจากบ้าน มีคนเดินเข้าพรรคพลังประชารัฐประกาศเป้าหมาย ว่าจะเอาพลเอกประวิตรขึ้นเป็นนายกให้ได้ ผมได้ยินแล้วผมนึกในใจว่ามึงไม่ต้องเอาขึ้นเป็นนายกว่ามึงเอาขึ้นเวทีให้ได้ก่อนนะกูว่ายาก อยู่มาแปดปีแทนที่คนภูกระดึงจะได้กระเช้าไม่ครับได้กระเช้าเอาพลเอกประวิตรขึ้นเวทีเวลาจะปราศัย ไอ้อย่างนี้ก็มีครับ ส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พอใกล้เวลาที่จะต้องยุบสภา อาการเหมือนคนเลือดจะไปลมจะมา หงุดหงิดทุกวัน วันก่อนออกมาแถลงข่าวหลังการประชุมพูดอยู่ดีๆสำหรับเรื่องนี้มันก็ต้องอย่างนั้นมันต้องก็ต้องอย่างนี้ นักข่าวก็ถามไง วันก่อนเห็นท่านทักษิณบอกว่าบ้านเมืองจะต้องมีการยุบสภาจะต้องแก้ปัญหาเท่านั้นนะครับ กูจะพูดถึงคนคนนี้ผมไม่ชอบผมไม่ชอบ แล้วก็เดินหายไป เฮ้ยประยุทธ์คุณฟังผม นี่คุณยังมีหน้าจะแสดงตัวว่าไม่ชอบใครเขาอีกเหรอ คนอย่างคุณเนี่ย พูดได้เลยเหรอ แต่ผมไม่ชอบคนนั้นผมไม่ชอบคนนี้อย่าพูดเลย คุณรู้ไหมว่าคนทั้งประเทศอ่ะเกลียดคุณมากกว่าคนที่คุณไม่ชอบอีกหลายเท่า แล้วคุณประยุทธ์คุณรู้ไหม ว่าคนที่คุณประกาศว่าคุณไม่ชอบอยู่ในใจประชาชนมาเนิ่นนานจนปัจจุบันแล้วคุณเข้าใจไหมประยุทธ์จันทร์โอชา อย่าว่าแต่แข่งกับคนนั้นเลย แข่งกับลูกสาวคนเล็ก โพยังตามหลังไม่ให้ไม่เห็นฝุ่น นี่ขนาดต่อให้ว่าตั้งท้องแล้วด้วยนะครับเดินไปไหนมาไหนไม่ค่อยสะดวกยังนำเอานำเอา ประธานโทษนะครับท่านหัวหน้าครอบครัวสองวันก่อนผมไปปากใต้ คนปากใต้เดี๋ยวนี้ก็เชียร์เพื่อไทยครับเดินมาบอกผม ว่าณัฐวุฒิสบายใจได้คราวนี้พี่เลือกเพื่อไทยแน่นอนผมนึกในใจแสดงว่าคราวที่แล้วไม่ครับ แต่ก็เอาละไม่ว่ากันเอาคราวนี้ก็คราวนี้ จับไม้จับมือบอกฝากเชียร์อุ๊งอิ๊งให้กำลังใจอุ๊งอิ๊งแล้วถามผมว่าลูกอุ๊งอิ๊งจะชื่ออะไรอู้วะ แล้วผมจะไปรู้เลยครับ ผมไม่รู้จะตอบยังไงก็เลยบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันพี่ ลูกคุณอุ๊งอิ๊งชื่ออะไรผมไม่ทราบอะเดี๋ยวไปตามดูข่าวก็แล้วกันแต่ผมยืนยันว่าจะไม่ชื่อประยุทธ์แน่นอนครับอัปมงคล ไอ้ตัวนี้นะครับ ทำให้ทะเบียนราษฎร์ของประเทศไทยหลักฐานสำมะโนครัวพบว่าตลอดแปดปีที่ผ่านมาหาเด็กเกิดใหม่ชื่อประยุทธ์แทบไม่มีเลยครับ เพราะว่า พ่อแม่เขารักลูกของเขา ตั้งลูกมาให้โตเป็นคนเสียสติเขาจะตั้งชื่อนี้ได้ยังไง พี่น้องที่เคารพครับ สถานการณ์มาถึงจุดที่ ผู้คนเชื่อกันไปแล้วนะครับ ว่าอันดับหนึ่ง คือพรรคเพื่อไทยแน่ๆหลายคนเชื่อกันไปต่อว่าแลนสไลด์เพื่อไทยเกินครึ่งแน่ๆดังนั้น ว่ากันตามจริงเนี่ย เลือกตั้งคราวนี้ไม่ต้องแข่งกันนะครับ เพราะ มีคนชนะเห็นเห็น คนแพ้ก็ไม่ควรจะได้เป็นรัฐบาล แต่กติกานี้มันไม่เป็นแบบนั้นไง กติกานี้เนี่ยมันตั้งใจโกงแล้วโกงใครโกงพรรคเพื่อไทย คนที่โกงพรรคการเมืองอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งก็เท่ากับโกงประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศ ท่านนั่งฟังกันในสนามกีฬาข้างหน้าเป็นสนามฟุตบอลผมยกตัวอย่างง่ายๆเลือกตั้งคราวนี้ มันเหมือนกับการแข่งขันฟุตบอลของสองฝ่าย ไอ้ฝ่ายหนึ่งเนี่ยมันมีอิทธิพลคับสนามเอานักเลงมาถือปืนรอบสนามแล้วก่อนลงสนามเนี่ยมันพากันไปแล้วก็ยิงประตูไว้สองร้อยห้าสิบลูก หมายความว่าตั้งสวไว้รอสองร้อยห้าสิบคนยิงเอายิงเอาเป่านกหวีดปรี๊ดแรกเริ่มนาทีที่หนึ่งนำอยู่สองร้อยห้าสิบประตูต่อศูนย์ แต่เราก็ลงสู้นะครับ พรรคเพื่อไทยไม่มีหลังพิงอื่น พรรคเพื่อไทยมีแต่ประชาชน พรรคเพื่อไทยถูกโค่นล้มถูกยึดอำนาจถูกยุบมาแล้วหลายหนแต่เราล้มลงก็ลุกขึ้นได้เพราะเราล้มลงบนตักประชาชนที่เคียงข้างกันมาตลอด แล้วประชาชนก็พยุงพรรคเพื่อไทยขึ้นมา แล้วประชาชนก็บอกว่าต้องเอาเพื่อไทยเท่านั้นในการแก้ปัญหา พี่น้องครับ มาถึงเมืองเลย มาถึงภาคอีสาน คราวนี้เกจิอาจารย์การเมืองบางคนวิเคราะห์กันหน้าจอทีวี ว่าอีสานนี่น่าห่วง แต่ก่อนเพื่อไทยกระแสดี แต่เที่ยวนี้พวกโน้นกระสุนเยอะ จะเอามาแจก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  ใครอยู่บ้านเขาจะเอาเงินมาให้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 ถ้าเขาเอาเงินมาให้เอาหรือไม่เอา นาน แล้วไหนว่ารักกัน เอาถามอีกที ถ้าเขาเอาเงินมาให้เอาหรือไม่เอา ยังเอาอีก บางคนตะโกนมาบอกไอ้น้องเชื่อพี่เถอะพี่ร้อนเงิน ต้องเอาไว้ก่อนแล้ววะ แต่ถ้าใครก็ตามที่เขามีอำนาจเขาเอาเงินมาให้ให้เลือกเขาเลือกไหม เลือกไหม จะเลือกใคร เลือกพรรคไหน อีหลีบ่ อีหลีบ่ สวดสวด